วุ้นจากเจลาติน เจลาตินผง สามสิบ กรัม น้ำแอปเปิล สี่ร้อย มิลลิลิตร น้ำตาลทราย ครึ่งถ้วยตวง คนให้เอ่อผงเจลาตินละลาย จากนั้นนำไปตั้งไฟ รอจนเดือด คนบ่อยๆป้องกันเจลาตินกดติดก้นหม้อ คนป้องกันเจลาตินติดก้นหม้อ เจลาตินจะแบบว่ายังไงจะสุกง่ายฝ่าวุ้น พอเดือดก็รอให้เดือดนะ พอเดือดได้ที่ก็ปิดเตาได้เลย แค่นี้ก็ปิดเตาได้แล้ว จากนั้นก็เติมแอปเปิลหั่นแล้วก็สตรอเบอรี่ลงไป คนๆหน่อย นำเจลาตินเทใส่พิมพ์หรือว่าถ้วย วันนี้ใช้ถ้วยพิมพ์ไม่มี ผลไม้จะลอยขึ้นมาข้างบน ตักเอ่อฟองออกหน่อย ถ้าไม่ตักออกก็ไม่เป็นไรนะ พอเขาแข็งตัวมันก็จะมองไม่เห็นแล้ว จากนั้นก็ทิ้งไว้ให้เย็น เมื่อเจลาตินแข็งตัวแกะยากเอาไปแช่ในน้ำ น้ำร้อน เอาก้นภาชนะแช่ในน้ำร้อน ประมาณสักหนึ่งนาที เจลาตินก็จะร่อนออกจากภาชนะ วุ้นของเราก็เรียบร้อย ลองทำดูนะเพื่อนๆ เหมือนวุ้นเลย อร่อยด้วยนะ มาชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไง หน้าตาก็ใช้ได้ เหมือนวุ้นทั่วๆไป รสชาติอร่อย หอมแอปเปิลมาก เพราะป้าใช้น้ำแอปเปิลแทนน้ำเปล่า ลองทำดูนะ บ้านไหนมีเด็กๆ